รถคันนี้นะคะ ตอบโจทย์พี่ๆที่จะไปใช้ในเมืองค่ะ หรือว่าจะไปใช้ตามหมู่บ้านนะคะ ซอยเล็กๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ
สำหรับ
ที่ไม่ต้องการบรรทุกหนักนะคะ แต่อยากจะได้รถไปบรรทุกนะคะ วิ่งใช้ในเมืองตามหมู่บ้านนะคะ คันนี้ตอบโจทย์พี่ๆเลยนะคะ เครื่องยนต์คู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ 130 แรงม้าค่ะพี่ๆ 6 ล้อขนาดเล็กนะคะ
เป็น
เหมาะกับร้านก่อสร้างมากเลยนะคะ บรรทุกหินบรรทุกดินบรรทุกทรายไปส่งลูกค้านะคะ ขนาดแบบ 2-3 คิวอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะสภาพของรถคันนี้นะคะ
สภาพ
บอกได้เลยว่า 90% เลยนะคะ พี่ๆเป็นรถนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ พี่ๆสังเกตดูไฟหน้าค่ะ ยังใสกิ๊กอยู่เลยนะคะคันนี้เนาะสภาพสวยเลยค่ะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถสอบถามได้เลยนะคะ กระจกข้างซ้ายนะคะ จะมี 2 บานนะคะ จะมีกระจกมองข้าง 1 บาน แล้วก็กระจกส่องกันชน 1 บานค่ะ ข้างขวาจะมีกระจกมองข้าง 1 บานนะคะ สภาพเดิมๆสภาพสวยๆจากประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะคันนี้นะคะ
รถ
ตอบโจทย์พ่อค้าแม่ขายค่ะพี่ๆใครที่ไปขายผักตามตลาดนะคะ หรือขายของตามตลาดนัดนะคะ หรือพี่ๆที่เปิดร้านวัสดุก่อสร้างนะคะ แนะนำเอาคันนี้ไปใช้ได้เลยนะคะเป็นรถขนาดเล็กค่ะ
เป็น
ราคาเบาๆนะคะ ราคาไม่แรงค่ะ คันนี้พี่ๆสามารถจับต้องได้นะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปชมภายในหัวเก๋งค่ะพี่ๆสภาพบอกได้เลยว่าสวยมากนะคะ
ขา
มีลำโพงให้2ฝั่งเลยนะคะ ข้างประตูนะคะ ใครที่ชอบเปิดเพลงดังๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์เลยมีแอร์ให้ด้วยนะคะ ภายในนะคะ สมบูรณ์อยู่ครบทุกอย่างค่ะ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะคะ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะคะพี่ๆไม่ใช่เกียร์ออโต้นะคะ สภาพทุกอย่างอยู่ครบสมบูรณ์นะคะ พร้อมใช้งานค่ะหรือพี่ๆท่านไหนนะคะ
ค่ะ
ที่จะเอาไปทำรถดัมเล็กนะคะ หรือไปทำข้อเกษตรแบบรถเล็กๆ อย่างเงี้ยได้เลยนะคันนี้นะคะ พี่ๆดูด้านบนนะคะ มีเก๊ะเก็บของให้ด้วยนะคะ2ช่องเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะ
สำหรับ
หรืออยากจะได้รูปภาพข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถโทรสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0852476552 ID Line 036733641 ค่ะถังน้ำมันคู่ตัวคันนี้นะคะ อยู่ที่ 100 ลิตรค่ะพี่ๆเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาคัสซีเป็นคัสซีเดิมๆเลยนะคะสภาพรถพร้อมใช้งานเลยนะคะ
สภาพ
พี่ๆจะเอาไปทำรถบรรทุกรถสไลด์นะคะ หรือจะเอาไปทำรถขนผักนะคะรถสไลด์ได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่ากำลังมองหารถที่มีขนาดเล็กราคาเบาๆนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ สภาพเดิมๆสภาพสวยๆเลยค่ะพี่ๆคลิปนี้นะคะ ถ้าพี่ๆชื่นชอบนะคะ ฝากพี่ๆกดแชร์ให้ด้วยนะคะเผื่อมีเพื่อนๆนะคะ หรือว่าคนรู้จักอยากจะได้คันนี้ไปนะคะจะพาพี่ๆไปดูหัวใจของรถคันนี้ค่ะ นั่นก็คือเครื่องยนต์นั่นเองนะคะ สภาพบอกได้เลยว่าหัวเครื่องคัสซีนี่มาเต็มร้อยเลยค่ะพี่ๆเต็มสูบเลยนะคะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ4สูบ130 แรงม้าค่ะพี่ๆสภาพสวยมากนะคะ เครื่องแห้งดีไม่มีน้ำมันเยิ้มเลยนะคะ เครื่องใหม่กิ๊กเลยค่ะสำหรับพี่ๆต่างจังหวัดนะคะ
สำหรับ
อยากจะได้ไปบรรทุกพริกหอมกระเทียมบรรทุกข้าวนะคะ หรือจะไว้ไปไร่ไปนานะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะเป็นรถที่มีขนาดกลางค่ะ
เป็น
ไม่เล็กเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปค่ะ เหมาะกับการใช้งานทุกสภาพ พื้นที่เลยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะมีแค่1คันเท่านั้นนะคะพี่ๆตั้งแต่รีวิวมานะคะเพิ่งจะเจอคันแรกแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีเข้ามาอีกไหมนะคะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะคะรีบหน่อยนะคะพี่ๆเพราะว่าของดีมีน้อยค่ะที่สำคัญเป็นรุ่นเกียร์ธรรมดาตอบโจทย์บ้านเราเลยนะคะท้ายคลิปนะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้ช่อง
สำ รีบ ท้าย
US Group Review ด้วยนะคะคลิปนี้ลาพี่ๆไปแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ